สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับ วันนี้ก็ลุงเพชรพาชมนะครับ ช่องลุงเพชรพาชมขอฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ลุงเพชรพาชมวันนี้จะมาพามาชมพระนะครับ ผมได้พระมาอีก ห้าองค์นะครับผม ห้าองค์หกองค์ครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับ ผมเริ่มองค์แรกเลยนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็น ล็อกเก็ตรูปถ่ายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม องค์นี้น่าจะเก่าครับเป็นรูปถ่ายด้านหน้าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดครับพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับอัดกรอบเก่าพลาสติกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระสมเด็จวัดปากน้ำครับ ด้านด้านหน้าก็จะเป็นรูป ถ่ายหลวงพ่อนะครับผมได้มาสององค์นะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆแล้วครับ พร้อมคล้องพร้อมใช้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจครับมีมุมมีทางนะครับผม ก็ทักมาสอบถามได้ครับผมนี่นะครับชมกันชัดๆครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าเลยครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับผมได้มาสองบานนะครับเป็นรูปถ่ายสวยๆครับเก่ามากครับผม นี่นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ครับเลี่ยมกรอบมาทั้งสององค์เลยครับ นี่ครับผม เป็นรูปถ่ายเก่านะครับผมได้มาสองบาน ท่านใดสนใจนะครับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับก็ฝากติดตามช่องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ด้วยนะครับผมพี่น้องทั้งหลายนะครับ มาองค์ที่สองนะครับผมมาองค์ที่สองจะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์ ครับองค์นี้เนื้อสวยเลี่ยมกรอบมาพร้อมเลยครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสมาพร้อมเลย ครับองค์นี้สวยครับผม พระผงเก่านะครับเป็นพระสมเด็จ วัดอินทารามครับ หลวงปู่ภูนะครับผม องค์นี้สวยมาก จะมีตาประทับด้านหลังด้วยนะครับ มีตาประทับด้านหลัง ครับเดี๋ยวส่องตาประทับให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับผม เป็นตาประทับของวัดอินทารามครับหรือว่าบางขุนพรหมนะครับผม สมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ภูวัดอินทร์ เนื้อสวยครับองค์นี้ครับผมยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่องลุงเพชรพาชมนะครับผม ครับขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับผม องค์นี้สวยจริงๆครับ หลวงปู่ภูวัดอินทร์เนื้อสวยมากครับผม เขาจะใส่กรอบมาให้พร้อมอย่างนี้เลยครับเจ้าของเดิมเขา สวยนะครับผม สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทารามครับหรือว่าบางขุนพรหมนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางสนใจครับอยากจะเก็บไว้บูชาครับผม หรือว่ามีมุมมีทางครับก็ ทักมาถามได้นะครับผมสอบถามได้หรือว่าอยากจะดูพระองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับ มาองค์ต่อไปนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็น สายมูเลยนะครับดังมากครับผม องค์นี้ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณีครับผมหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ท้าวเวสสุวรรณโนครับเลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมเลยครับ เป็นอย่างนี้เลยครับเลี่ยมกรอบมาแล้ว รักษาหน้าพระไว้ครับ นี่นะครับวัดจุฬามณี ครับปีหกสี่นะครับผม นี่จะมีรอยโค้ด ครับ สองห้าหกสี่ครับผม รอยโค้ดตอก ทะลุออกด้านหลังเลยนะครับผมโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับ พ่ออิฐวัดจุฬามณีครับผมท่านท้าวเวสสุวรรณโนครับ เนื้อผิวไฟหิ่งๆเลยนะครับสวยครับองค์นี้ ครับผมได้มาสามองค์ครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่จะเป็นโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับสวยชัดเจนครับผม ท้าวเวสสุวรรณ ครับสนใจนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมท้าวเวสสุวรรณโนครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอกดุ้งถึงข้างหลังเลยครับผม วัดจุฬามณีนะครับผม ดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวเวสเหมือนกันนะครับผม ท่านท้าวเวสสุวรรณโนเหมือนกันครับผม องค์นี้ก็สวยครับจะมีโค้ดตอกอยู่ด้านหน้านะครับผมเป็นโค้ดหมายเลขนะครับผม มีโค้ดหมายเลขอยู่ด้านหน้าครับผม นี่นะครับมีโค้ดหมายเลข จะมีโค้ดตอกหมายเลขอยู่ข้างหน้าครับผม องค์นี้ก็ปีเดียวกันครับหกสี่เหมือนกันนะครับผมวัดจุฬามณีครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับผม ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรครับผม นี่นะครับ จะมีโค้ดตรงนี้ด้วยครับด้านหลัง ครับ จะมีโค้ดตรงมุมด้วย ครับ พ่อพุทธโสธรครับผม พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเก็บไว้บูชา หรือว่ามีมุมมีทางนะครับ ก็สอบถามมาได้ครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่ครับสวยครับผิวหิ่งๆไฟอย่างนี้เลยครับ นี่ครับจะมีโค้ดตรงนี้นะครับโค้ดเป็นคล้ายๆภาษาจีนนะครับผม หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วตรงข้างล่างนี้จะเป็นโค้ดหมายเลขกำกับนะครับ ครับท้าวเวสสุวรรณโนหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับผม สวยครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม มีมุมมีทาง ก็สอบถามมาได้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ครับ ครับองค์ต่อไปนะครับผมองค์ต่อไป นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรครับผม มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยครับ มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลย ปีหกสี่นะครับสองห้าหกสี่ไตรมาสสองห้าหกสี่ครับผม นี่นะครับเป็นหลวงพ่ออิฐครับวัดจุฬามณีนะครับผมสมุทรสงคราม หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านจะดังมากเรื่องท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นสยบไพรีพินาศนะครับผม มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยครับองค์นี้ สวยครับจะเป็นเนื้อลงยานะครับผม แกะให้ดูข้างในกันครับ นี่จะเป็นเนื้อลงยาเลยครับผม แกะให้ชมนะครับ อันนี้เนื้อลงยาสวยๆเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรครับผม ลงยาสวยๆครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับผมปีหกสี่เหมือนกันครับ รุ่นสยบไพรีพินาศครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับอันนี้จะเป็นโค้ดหมายเลขตอกอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับจะมีโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นโค้ดหมายเลขนะครับ ครับสวยครับองค์นี้สวยครับ เพราะว่าจะเป็นเนื้อลงยาด้วยครับผม สนใจก็ทักมาถามได้นะครับผม นี่ด้านข้างนะครับขอบด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ครับผม ด้านหน้าขององค์หลวงพ่อครับ พ่อพุทธโสธรครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับช่องลุงเพชรพาชมนะครับผม วันนี้ได้ก็มาได้มาอีก สี่ห้า องค์นะครับผม ครับ นี่ครับลงยาสวยๆนะครับด้านข้างขอบด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับพี่ๆท่านใดสนใจครับ อยากจะเก็บไว้บูชาหรือว่ามีมุมมีทางที่จะไปต่อนะครับผม ก็สอบถามได้ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผม อันนี้เป็นพระบ้านๆแท้ๆเลยนะครับ มาได้ตามบ้านมาครับผม นี่นะครับ เป็นท่านท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพุทธโสธรครับด้านหลังจะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจะมีโค้ดหมายเลขกำกับ ครับผมอยู่ด้านขวามือครับมุมด้านขวามือนะครับผม มีโค้ดตอกกำกับอยู่นะครับ พี่ๆท่านใดมีมุมมีทางครับผม ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ให้ครับผม อันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับมาพร้อมกล่องเลย ครับ ของสวยๆเลยครับผม นี่นะครับหลวงพ่อโสธรครับ ประทับหลังท่านท้าวเวสสุวรรณโนครับ รุ่นสยบไพรีพินาศ ครับ นี่นะครับหลวงพ่ออิฐครับผม วัดจุฬามณีครับผม พระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ครับผมจังหวัดสมุทรสงคราม ไตรมาสสองห้าหกสี่ครับผม มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยครับเป็นเหรียญลงยานะครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาครับ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมก็สอบถามมาได้ครับ มีมุมมีทางครับหรือว่าอยากจะเก็บไว้บูชาครับผม ครับ สอบถามได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านครับผม มาองค์ต่อไปนะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นพระเก่าครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่พี่ๆท่านใดพอรู้ที่นะครับผม หรือว่าอยากจะเก็บไว้บูชาเป็นพระเก่าครับ เป็นพระเก่าได้มานะครับผมเนื้อเก่ามากครับ นี่นะครับ น่าเก็บนะครับผมเป็นพระเก่าครับ ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับใต้ฐานครับผม ครับ อยากจะดูภาพ เพิ่มเติมพระองค์ไหนนะครับผม ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านครับ กดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นพระรูปหล่อเก่าครับเป็นรูปหล่อโบราณครับแต่ผมไม่รู้ครับว่าออกวัดไหนหรือว่าเป็นพระสมัยไหนนะครับผม เห็นเก่าดีก็เอามาครับ อ่าผ่านไปนะครับองค์นี้ครับสนใจองค์ไหนก็สอบถามได้นะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพระเหรียญมั่งนะครับ องค์นี้ นะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อจรัสนะครับหลวงพ่อจรัสรุ่นที่หนึ่งครับ พี่ๆท่านใดรู้นะครับผม หรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับอยากจะเก็บไว้บูชา หรือว่ามีมุมมีทางนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นเสือนะครับผม หลวงพ่อจรัสรุ่นหนึ่งครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พระครูจรัสครับผม ครับ พี่ๆท่านใดรู้นะครับอันนี้ก็ จะสึกตามสภาพการใช้งานนะครับ ผม นี่ครับด้านหลังจะเป็นเสืออย่างนี้นะครับผม อนุสรณ์สร้างพระอุโบสถครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอนุสรณ์สร้างพระอุโบสถของหลวงพ่อจรัสนะครับผม ครับพี่ๆท่านใดรู้นะครับรู้ที่ครับอยากจะเก็บไว้บูชาหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับผม ก็ทักมาสอบถามไว้ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับใต้คลิปได้เลยครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องลุงเพชรพาชมด้วยครับ ครับผม องค์ต่อไปนะครับผมเป็นองค์ต่อไปอีก อันนี้จะเป็นเหรียญระฆังครับผมได้มาเป็นเหรียญระฆังนะครับ เป็นเหรียญระฆังพี่ๆท่านใดทราบนะครับผม หรือว่าอยากจะเก็บไว้บูชาหรือว่ามีมุมมีทางนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญระฆัง ของหลวงพ่ออะไรเอ่ยครับผม เก่ามากนะครับ พี่ๆท่านใดรู้นะครับ หรือว่าทราบอยากจะเก็บไว้บูชาครับ เจ้าพ่อเมืองตรัง เจ้าพ่อเมืองดังครับ วัดจอมพลังจังหวัดสุโขทัยครับผม ปีสี่สองครับสองห้าสี่สองนะครับผม เป็นพระจังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดรู้นะครับ มีมุมมีทางครับเป็นพระเก่ามากครับองค์นี้พระเก่ามากครับ สภาพสึกตามการใช้งานนะครับผมสภาพใช้มาแล้วครับ เป็นพระเก่าเก็บครับอยู่บนหิ้ง ครับ ไปได้มานะครับผมบ้านคนแก่ครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดพอจะทราบที่นะครับหรือว่าอยาก เก็บไว้บูชามีมุมมีทางก็ ครับสอบถามมาได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ ครับผม นี่นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผมเจ้าพ่อเมืองดัง หรืออะไรสักอย่างนี่นะครับ วัดออมแจ้งครับผมจังหวัดสุโขทัยครับ นี่นะครับเป็นพระเก่ามากนะครับ ก็ศึกษาหา ดูข้อมูลกันนะครับ พี่ท่านใดอยากรู้อยากทราบ หรือว่ายังไงก็ไปหาข้อมูลดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องลุงเพชรพาชมนะครับ ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้ทุกท่านด้วยคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ